Life is our motivation. Step up to the plate, don't hesitate. Check your rear view mirror. Don't look forward to the future. It's infinite X life. Hey, hey. Come on, come on. This is how we ride on the stride. This is our time. Let's go.
All New ISUZU X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X
ครับวันนี้มาดู Isuzu ตัวใหม่ครับ X Series ครับ เปิดตัวไปไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ที่ผ่านมานี่ครับ สวยครับตัวนี้ราคาอยู่ เก้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ บันไดข้างนะครับ ด้านข้างไม่มีสเกิร์ตนะครับ เป็นบันไดข้างสีเทาครับ สีดำดุดันเลยครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวด้วย สติกเกอร์ไม่มีไฮไลเดอร์นะครับ มีเป็น X Series ครับ เป็นตัว X เฉยๆครับ สวยดีครับ นูนขึ้นมานิดหน่อยครับ แม็ก แม็กตัวนี้เป็นสี่ประตูนะครับ จะคล้ายๆของ V-Cross ครับ แต่เป็นสีดำ ถ้าเป็นตัวแคปจะเป็นแม็กหนึ่งสองสามครับ หนึ่งก้านสามอัน สองก้านสามอันนะครับ หน้าตาดุดันครับ สเกิร์ตสวยดีนะครับ ด้านหน้าครับ ด้านล่างเป็นสีเทาสวยงามครับ ลงตัวดีครับ โลโก้สีแดงนะครับ สติกเกอร์คาดหน้า สัญลักษณ์ X ครับ แล้วก็มีขอบสีเทา เครื่องเป็นเครื่อง Isuzu Blue Power หนึ่งจุดเก้า นะครับ เจน สองร้อยห้าสิบ แรงม้าครับ เครื่องบล็อกเดียวกันหมดเลยนะครับ ISUZU X Series ทำมา สี่ห้า รุ่นครับ ทั้งตัวต่ำตัวสูงครับ โลโก้สีแดงครับ สวยงามครับตัวนี้ ของแท้สีไม่ซีดแน่นอนครับ สเกิร์ตหน้าครับ สีเทานี่ก็สวยครับ มีไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างนะครับ ไฟ ล้อกระทะนะครับ ไอ้ล้อลายแม็กสวยครับ เรามารีวิวกันแบบบ้านๆเลยครับ ดูงานง่ายๆครับ ตัวนี้เป็นตัวสเกิร์ตด้านหลังนะครับ สเกิร์ตจะมีด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ ด้านข้างจะเป็นบันไดขึ้นครับ แหนบมีสามอันนะครับ ยาวๆครับ ล้ออะไรนะครับ เป็นล้อกระทะครับผม ไม่ใช่ล้อแม็กนะครับ ถ้ารุ่นก่อนจะเป็นล้อแม็กเนาะ ดูกันชนท้ายบันไดครับสองชั้นครับ ไม่ใช่สองชั้น สองขั้นครับ ก็คล้ายๆกับตัวธรรมดานะครับ ที่ไม่ใช่ X Series ถ้าเป็น X Series ก็มีโลโก้ Isuzu สีแดงนะครับ แล้วก็ด้านขวานี่ก็จะเป็น X Series ติดเลยครับ ตามท้ายนี้รู้เลยครับว่าเป็น X Series เพราะว่ามีสติกเกอร์คาดครับ แต่ขอบตรงนี้นะครับ ขอบตรงนี้มันไม่มีไอ liner ขึ้นมานะครับ มันจะชอบเป็นรอยนิดนึงครับ ขอบอุปกรณ์ตกแต่งน่าจะมีครับ ครอบกันรอยตัวนี้นะครับ ไฟท้ายครับ สวยครับ ก็เหมือนตัวรุ่นทั่วไปครับ ของ Isuzu ตัวใหม่นี้นะครับ roll bar ตรงด้านข้างนี้เป็นสีแดงนิดนึงครับ สวยดีครับ แล้วก็มีตัวลู่ลมด้วยนะครับ ถ้าเป็นสีขาว รถคันสีขาวนี่น่าจะเด่นหน่อยเลยครับ ตัวนี้ ดำแดงตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นระบบ push start นะครับ ถ้า X Series ตัวสูงจะเป็น push start หมดเลยนะครับ เป็นเสาอากาศอยู่นะครับ ไม่ใช่คีบสลามนะครับ เบาะครับ เบาะเป็นเบาะหนังครับพี่น้อง หนังสังเคราะห์ครับ ถ้าเป็นตัวสูงนะครับ เป็นเบาะหนังหมดเลยนะครับ ถ้าเป็นตัวเตี้ยจะเป็นเบาะผ้าครับ มีช่องแอร์ให้นะครับ ด้านหลังมีที่วางโทรศัพท์ให้ครับ มีที่เสียบสาย ยู เอส บี ครับ ชาร์จไฟโทรศัพท์ครับ ขอบประตูบุด้วยหนังอีกทีนะครับ แล้วก็แต่งด้วยโครเมียมสีดำครับ สวยงามครับ ด้านหน้าครับก็ด้านข้างประตูนี่ก็เป็นสีดำเหมือนกันนะครับ เป็นหนังเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวปรับกระจกนี้นะครับ ก็จะทำมาคล้ายๆของ Revo ครับ เวลาจะปรับก็ต้องหมุนไปทางซ้ายทางขวาครับ ถึงจะปรับได้ ถ้าเลื่อนไปตรงกลางมันก็จะปรับไม่ได้ครับ เป็นประตูออโต้เฉพาะด้านคนขับนะครับ เอ้ยประตูกระจกครับ โทษทีครับ แล้วก็ X Series ก็ด้านในหลังคาเป็นสีดำครับ ตามสไตล์ของ X Series เลยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาจะเป็นสีสีเทาเนาะ ไฟเก๋งครับ แล้วก็มีลำโพงด้านบนครับ สองลูกครับ ด้านหน้านี่เป็นคล้ายๆหนังครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะครับ มีช่องเก็บของเล็กน้อยครับ ตัวนี้เป็นโครเมียมสีดำนะครับ มีสติกเกอร์ X Series ครับ ตัว X นะครับ โอ้หนังสวยงามครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ครับ ราคาอยู่ เก้าแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ ตัวบอกเกียร์อยู่ที่หัวเกียร์เลยนะครับ เรามาดูกันคร่าวๆครับ คร่าวๆของ X Series ครับ สั้นๆ ดูรอบคันเลยครับ มีตัวไล่ฝ้าหลัง ไม่มีตัวไล่ฝ้าหน้านะครับ ตัวนี้ไม่มีตัวไล่ฝ้าหน้า แอร์ก็ยังไม่ใช่ออโต้นะครับ เพราะว่าในขนาดตัวท็อปนะครับของ X Series ไล่ฝ้าหน้าไม่มีนี่ หน้าหนาวนี่เป็นฝ้าครับ มองไม่ค่อยเห็น น่าจะมีมาให้นะครับ ตัวนี้เป็น ช่องแช่น้ำเย็นครับ เอาขวดน้ำวางตรงนี้นะครับ ให้แอร์เป่าเดี๋ยวเย็นครับ ได้กินน้ำเย็นด้วยครับ ช่องลมนี้เป็น โครเมียมสีดำครับ สวยงามครับ ไล่ด้านหน้าไปเลยครับ คอนโซลด้านหน้าไป โอ้สวยงามครับ ครับผมก็ง่ายๆครับ รวดเร็วดูคร่าวๆครับ ก็สวยงามดีครับ สุดยอดครับ X Series สวยงาม
Life is our motivation. Step up to the plate, don't hesitate. Check your rear view mirror. Don't look forward to the future. It's infinite X life. Hey, hey. It's on, it's on. Come on, come on. This is how we ride on the stride. This is our time. Let's go.
All New ISUZU X Series ท้าทายทุกลิมิตสุดขีดสไตล์ X